สบายดี สบายดีสบายดีสบายดีทุกคนเด้อยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA Girl Channel เนาะตอนนี้คือ Meeto อยู่ที่เชียงของคือเก่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปย่างถนนคนเดินเนาะตัวคนเดียวชิวๆค่ะ แต่มันก็บ่ได้ไกลจากบ้านเฮาเด้เชียงของซื่อๆเนาะคนก็จะหลายอยู่แต่ก็บ่ได้หลายขนาดนั้นนะพาทุกคนมาเบิ่งว่าเราจะกินหยังเนาะก็จะเป็นหมูปิ้งอะไรอย่างนี้ค่ะข้าวแกงต่างๆนานาใดๆเออไปเรื่อยๆเอ๊ะน่ารักจังเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเรื่อยๆเนาะบ่รู้ว่าตัวเองจะกินหยังแต่บ่ให้บ่ให้งบเกินสองร้อยเด้อ <laughs> อืมฟักทองเอ้ย <laughs> mini heart ใส่เราด้วย ว้าวนอ มีนอคืออยู่บ้านเฮาเลยเป็นตาสะออนสุดพี่นอว้าวนออะไรพี่อันนี้น่าจะเป็นนอนอส้มบ่นอส้มอันนี้ต้นงิ้วใช่ไหมคะดอกงิ้วอืมอืมว้าวอันนี้ถนนคนเดินอยู่เชียงของเด้อผักต่างๆโอ้แม่เฒ่าแม่เฒ่านะฮักแฮงเฒ่าแล้วยังมาขายผักอยู่เบิ่งแม่ทุกคนอันนี้จะเป็นผักรวมมิตรเนาะแม่เฒ่าขายอืมไปเรื่อยๆผักขามแห้งว้าวของปลาจะเป็นโรตีค่ะ
เขาซื้อบ่น้ำก็ได้แล้วเขาซื้อบ่น้ำมันโล
โอ้วันนี้จะเป็นขนมขนมหวาน
โลสี่สิบ จ้ะ
ข้าวต้มเนาะ
เจ้าเป็นขนมต้มเจ้า
จะเป็นพวกข้าวต้ม
อันนี้เป็นข้าวต้มยวนไส้หมูเจ้า
อ๋อ
นี่กุ้ยช่ายเจ้า
ทำเองหรือเปล่า
ทำเองจ้า
ว้าวแต่ว่าเพิ่ง
จ้า อันนี้เป็นกุ้ยช่ายจ้า
ว้าวอันนี้อะไรนะคะ
อันนี้กุ้ยช่ายจ้า
ขายยังไงคะ
กล่องละยี่สิบจ้ะ
อุ้ยน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นผักจ้ะ อันนี้เห็ดหอมหมูสับ อันนี้เป็นหน่อไม้อันนี้ผัก
มีหน่อไม้ด้วย
อันนี้เผือกจ้ะ
แกะให้หนูกินหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้า
อืมคนขายพูดเพราะคนไทยอ่ะพูดเพราะแบบนี้แหละจึงอัน <laughs> อยากมาเที่ยวเนาะ
เนาะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิลองกินเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด
น้ำจิ้มใส่นะจ๊ะ
เบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บเอาน้ำจิ้มใส่บ่ใส่ให้น้องเลย
ได้เลยจ้ะ อันนี้ช้อนนะจ๊ะ
ขายดีบ่
ก็ ก็ขายได้เจ้า
ขายได้ ก็แหมคนคนขายพูดเพราะขนาดนี้ใครก็น่าจะแบบอยากอุดหนุน
เราบาทเจ้า ขายแค่อาทิตย์ละครั้งเองนะจ๊ะ
อาทิตย์ละครั้งอ๋อ
ค่ะเลยนะจ๊ะ
คนกินก็น่าจะคิดฮอดสินะเนาะ
เลยนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มวะ
จ้าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่เฮ็ดด้วย
จ้า
เฮ็ดด้วยอะไรคะทำด้วยอะไรคะน้ำจิ้ม
อันนี้ก็มีน้ำตาลเนาะแล้วก็เกลือ
น้ำตาล แล้วก็อ้อยใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อพี่พี่
แล้วก็น้ำแล้วก็น้ำส้มสายชูแค่นี้แล้วจ้ะ
อ๋อ พี่จับให้หนูหน่อย
ได้
เดี๋ยว
อันนี้
นี่นี่
ลองชิม
อันนี้คล้ายๆคือซาลาเปานะเนาะ
จ้าลองชิมดู
ลองอันนี้ไส้อะไรคะ
อันนี้เห็ด
ไส้หมูใช่ไหมคะ
จ้าเห็ดหอมหมูสับจ้ะ
ลองลองลอง
เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้มันเผือกอันนี้มันเผือก
อันนี้เผือกเหรอ
จ้าอันนี้เผือก
อืม
กินมาเย็นจ้าอันนี้มีข้าวต้มจ้ะ
ชิมเลยจ้า อร่อย
เผือก
ข้างในมันเป็นอย่างเนี้ยทุกคน
จ้าเป็นเผือกจ้ะ
เผือก
จ้าในเป็นเผือก
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเห็ดหอมหมูสับจ้ะอันนี้เป็นหน่อไม้ค่ะ
นี่เป็นอะไรคะ มันเป็นหมูสับ
จ้ะ
มีเห็ดด้วย
มีเห็ดด้วยค่ะ
มีแครอทด้วยนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ตัวนี้อะไรนะคะ
อันนี้หน่อไม้ค่ะหน่อไม้
ผักเหรอ หน่อไม้
หน่อไม้ก็มีหมูเหมือนกันค่ะ
อืม เขาเรียกว่าอะไรนะคะขนมเนี้ย
อันนี้เขาเรียกกุ้ยช่ายจ้ะ
ฮะ
ขนมกุ้ยช่ายจ้ะ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายจ้ะ
ของไทยหรือเปล่า
จ้ะ
อืม
ของคนจีนค่ะ <laughs> กุ้ยช่ายจะเป็นคนจีน
อืมกำลังจะบอกว่าเหมือนของจีนเลยอาหารเนี่ย
จ้ะจ้ะมันคนจีนพวกพวกลุงก็เป็นคนจีนนะจ้ะนี่ไงลุงคนนี้ไง <laughs> นี่ไง <laughs> อันนี้อะไร
อ๋อ อื มอืมอันนี้ผักเนาะ
จ้ะอันนี้ผักจ้ะ
ฟิลอาหารจีนเลยค่ะทุกคน
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะอร่อย อร่อยค่ะ คำใหญ่ๆเด้อ อืม อร่อย นี่ขนมอะไรต่างๆ <laughs> ขายดีไหมคะ <laughs> ขายได้อยู่ อยากรวยต้องซื้ออันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> โอ้อยากรวยต้องซื้อค่ะทุกคนแต่ว่าเฮาคนลาวเนาะเฮาก็จะกลับบ้านแล้วนะเฮาบ่ฮู้ว่าซื้อแล้วมันเป็นแนวใดต่อ อยากรวยมาซื้อเด้อ <laughs> ไปต่อเรื่อยๆอยากรวยต้องมาซื้อค่ะทุกคนทางลัดนี่ <laughs> ไปย่างไปคนเดียว ถนนคนเดินแต่อยู่เชียงของนี่คนบ่ค่อยหลายคืออยู่เชียงไฮ้ปานใดเนาะจะเป็นข้าวแกงค่ะทุกคนน่าอร่อยมากเลย เว้ามวน ขายดีบ่เจ้า
ขายดีเจ้
มันเป็นมะเขือ
อ๋อ
า ร้านนี้ขายกับข้าวเมืองกับกับข้าวกะภาคกลาง
อ๋อ
สองอย่าง
สาวสาวสาวนะนี่นะสาวสาว
ใช่สาวสาว
มีผัดพะแนงแกงเขียว
สาว
สาม
สาว
หวาน
สาว
เออ
ค่ะ
โอ้ย
ยำมะม่วง
สามแม่ครัว
สารพักโล
ใช่แล้ว
สามสามแม่ครัวปลากระป๋องดิ
ลาบหมูลาบปลาพะโล้หมูฮังเล
อันนี้ยำมะม่วง
เออ
หมู
แซ่บหลาย
ยำมะม่วงผัดพะแนงแกงเขียวหวาน
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะแบบมาเดิน
แล้ว นี่ข้าวซอยไก่ signature ของร้านคือข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่น้ำเงี้ยว
ข้าวซอยไก่
ชาย
ค่ะน้ำเงี้ยว
เอาเอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าหนูมาอีก หนูจะมากินที่นี่นะคะ
มานะ
ได้ค่ะมามา
ได้เลยลูกหนูอยู่ไหนลูก
อยู่บ่อแก้วค่ะ
ใครเป็นมดเอ็ก
วันหลังมา
มา มาจะมากินจะมากินร้านนี้
ของร้านข้าวซอยไก่นะ
จะมานั่งกินที่นี่
จ่าย
สามแม่ครัว
มีผัดพะแนงแกงเขียวหวานยำมะม่วง
อุ้ย นี่ ขายหลายๆคนเลย <laughs> ลอตเตอรี่ <laughs> หลายคนเลย ว้าว อันนี้จะเป็นโรตีป่ะ โอ้ แต่อยากกินน้ำนะทุกคน เดี๋ยวไปซอกกินน้ำดีกว่าเนาะ ไปหากินน้ำดีกว่า ฉันหิวน้ำอะ หากินน้ำดีกว่า โอ้ มีส้มตำข้างทางแบบนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่ แต่ว่าฉันกินข้าวอิ่มแล้ว ขายดีบอ
ขายดีครับ
อ๋อ
วันนี้ขายดีมาก
ขายสุขายทุกๆอาทิตย์บอ
ขายทุกๆอาทิตย์เลย ทุกวันเลย
อ๋อ อืม
ที่นี่ทุกวันเสาร์
อืม แต่ว่ามีมีหน้าร้านขายใช่ไหมคะ
หน้าร้านไม่มี
อ๋อ มีแต่อาศัยมาขายแบบนี้เนาะ
ขายแบบนี้แหละ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่คนไทยเขาเว้าดีแบบนี้นะทุกคนแบบ นะคะ เดี๋ยวจะมาสั่งน้ำกินดีกว่าหรือเปล่า ลองเดินไปเรื่อยๆ โอ้ มีเสื้อผ้าขายด้วยเนี่ย ดูก่อนไหม ฉันจะไปดูก่อน จะไปดูเสื้อยืดก่อน เนี่ย มีเสื้อผ้าขายเนี่ย เนี่ย ราคาตามป้าย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แต่สภาพดีอยู่เด้อ นี่สภาพดีอยู่เด้อนี่ เอาไปเฮ็ดเวียกเนาะ เอาไปสวนนะทุกคน อืม ขากอยู่เด้อนี่ ที่ โอ้ สภาพดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่ หวานๆก็มี อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย โอ้โห สภาพดีเลยได้นี่ อืม อันนี้ไม่มาเนาะ <laughs> ห้าสิบหกสิบเอง นี่ เดี๋ยวสิซอกซื้อสิซอกซื้อส่งเนาะ กับเสื้อจากโตสองโตบ่ได้เอาเครื่องมาหลายโตเด้ เนี่ย กางเกงผู้ชาย อืมสุดท้ายก็หาไม่ได้สักตัวนะคะทุกคนบ่เอาดีกว่า <laughs> ไปเรื่อยๆอยากกินน้ำไปซอกซื้อน้ำปั่นก่อน พูนอยู่หันมี มีห้านน้ำเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาขายอหย่างใด โอ้รถเยอะค่ะ ซื้อน้ำดีกว่า ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนจะบ่หลายคืออยู่เซี่ยงไฮ้หรือว่าอยู่บ่อนอื่นเนาะคนจะน้อย
เอาอะไรดีคะ
น้ำอะไรคะเนี่ย
กระเจี๊ยบ อัญชันมะนาว เก๊กฮวย เลี้ยง
ลองโอเลี้ยงค่ะ
ได้ค่ะ ใส่นมไหมคะ
อืมเอาเอาแล้วแต่ค่ะทำยังไงอร่อยก็ทำให้หนูเลย <laughs> อุ้ยอันนี้เป็นคนพม่าติ
คนไทยจ้ะ
<laughs> ก็ก็อาป่าแป้งอ่ะหนูก็เลยเข้าใจว่าเป็นคนเป็นคนพม่า
มันร้อนมันร้อน
คนพม่าเขาชอบอ่ะ อ๋อแล้วทานนี้เราเย็นใช่ไหม
มันเย็นแล้วทีนี้ ไม่รู้ว่าเห็นคนพม่าเขาทาแล้วหน้าเขาใสอ่ะ
อ๋อ
เราก็ไม่อยากเป็นฝ้าไง
อ๋ออ๋ออ๋อล่าสุดคนหนูเป็นฝ้าเยอะมาก
ใช่ไหมเออนั่นแหละพี่ก็เลยซื้ออันนี้มาติดไง
<laughs>
ไปพม่าวันนั้นไปเที่ยวแม่สาย
เออซื้อมาอยู่แต่ไม่กล้าใส่อ่ะ <laughs> เนาะ
ใส่ดีนะ ใส่ดี
ค่อยไปใส่ดีกว่า <laughs> ขายดีไหม
<laughs> ก็ ดีค่ะ วันนี้อ่ะ วันนี้ดีหน่อยค่ะ
ดีค่ะวันนี้ดี วันนี้คนเยอะเหรอเนี่ยถ้าเทียบใส่วันอื่น
อันนี้เบาแล้วเบาแล้ว
อ๋อ ตะกี้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตะกี้หนูไม่ทันมาก็มาตอนนี้ แล้วแล้วพี่ได้ขายดีไหม
ก็ขายหมดแล้วนั่นน่ะ ก็เหลือนิดๆหน่อยๆ
นั่นลูกสาวหรือเปล่าลูกสาวสวยนะ <laughs> อืมน่าอร่อยเชียว ขายที่นี่ทุกวันไหมคะ
พี่ขายทุกวันค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าถนนมีถนนวันเสาร์แล้วก็จะขายเนาะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้พี่ขายขาย
อ๋อนี่เป็นบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
บ้านอยู่ตรงนี้ก็ขายอยู่ทุกวันค่ะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
โอเคค่ะคนไทยพูดจาน่ารักมากก็เลยแบบอยากมาตลอดเลยอืม
เออค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ ขอบคุณค่ะ อืม แม่เฒ่าขายปลาทูนี่
เจ้า
ขายดีบ่
ขายดี
อ๋อ อืม อืม มีอันนี้ด้วยอันนี้เอิญว่าอย่าง
ปลาไหล
อ๋อปลาไหล ปลาไหล
ชีวิตจะได้ลื่นไหล ก็ปล่อยปลา
<laughs>
จับมันก็ไหลไปไหลมา
ไหล
ไล่ไปไล่มา
ไม่ออกมาไหล
<laughs> ไปค่ะอืม เป็นอย่างนี้เลยแบบ ถนนคนเดินเขาขายแบบนี้เลยนะ นี่ขายมะม่วงได้ขายดีโบ
ขายดีอยู่
อืม
ขายถูกเนี่ยขายดีอยู่
ขายดีขายถูกสิบบาทเหรอโอ้ถ้าบ้านอยู่ที่นี่จะซื้อไปแบบอืม
เจ้า บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ลาว
บ้านอยู่เราเหรอ
อืม
ไม่ขายขายทูๆละ
อืมขายให้มวนมวนเด้อ
เจ้า
อืม เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน และฉันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ ออกกำลังกายไปพร้อมเนาะ ที่จริงตั้งแต่ถนนคนเดินไปหา ไปหาบอนอัน Meeto ผักเนาะ คือไกลมากหลายกิโลเลย แต่ว่า ทีนี้คือจะขอเดินลองเดินก่อนว่าจะไปถึงได้หรือเปล่า คือมันมันไกลจริงๆทุกคนสักประมาณห้ากิโลอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไกลกว่านั้นหรือเปล่า เพราะว่า เอออันที่ Meeto พักนะ ยังอยู่ยังอยู่เขตนอกของเมืองเนาะแล้วบอนตลาดถนนคนเดินเนี่ยนะมันมันไกลมันไกลอันตัวเมืองไปนะทุกคนก็เลยว่า เออ อืม อ่า คนเดียวก็ไม่แย่นะ นี่ เดินไปคนเดียว คนเดียวก็ไม่ได้แย่ค่ะ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนหรือว่าถ้ามีแฟนมาด้วยจะสนุกกว่านี้นะคะ ถามว่ากลัวไหม ถามว่าย้านบ่ Meeto บ่ได้ย้านเนาะ เพราะ Meeto รู้สึกว่า เอ่อ คนไทยนั้น คนไทยน่ะเป็นคนดีแล้วก็แบบ เอิ้นว่าไว้ใจหั้นนะ แต่ว่ามันก็จะมีทั้งคนดีและบ่ดีหั้นแหละเนาะ แต่ว่าส่วนหลายเราจะเป็นคนดีหั้นนะ เราก็เลยว่าไว้ใจ แล้วเรามาตลอดก็รู้สึกว่า เออ เขาเจ้า เขาเจ้าดีหั้นนะ ก็เลยว่าแบบบ่ได้ บ่ได้แบบบ่ได้กังวลหยังหลายหั้นนะ เออ ผู้ตัวอาจจะไปฮอดกรุงเทพหรือว่าบ่ไปฮอดก็ติดตามนำกันเด้อทุกคน ตอนนี้ Meeto กำลังย่างไปบ่อนพักเนาะ ซึ่งไกลแฮงๆแต่ก็ย่างไปคนเดียวออกกำลังกายไปพร้อมหั้นนะ เออ อืม คนเดียว ไม่รู้จักใครเลย แต่ว่าแต่กี้แต่กี้เจอคนหูจักเนาะหูจักลุงลุงลุงคนหนึ่งเขาหูจักเราแล้วก็เราก็หูจักเขาเรามาทักก่อน แล้วก็ที่จริงเคยปากน้ำเราแล้ว ก่อนหน้าหันเนาะเราเคยท่วงแล้วก็เลยหูจัก ก็เลยว่า เออ เรามามามาเว้าน้ำเออ นั่นแหละ อ่าไปเดินแต่ไปเดินถนนคนเดินมานะคะ ก็ ก็ ก็กินขนมอะไรอะที่ที่เป็น เหมือนซาลาเปาอะ ตะกี้เขาบอกนะจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ เฮ้ย ต้องกินน้ำเนี่ย เพราะว่า เพราะเราอิ่มอยู่นะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะ อืม
เริ่มเริ่มมีตั้งแต่ตีห้า
ตอนนี้กำลังมาถามเขาว่ามื้ออื่นนะออกรถรถแต่อ่าเสียของเชียงของไปเชียงรายมีกี่โมงอะไรอย่างเนี้ย เขาบอกว่ามีสี่โมงเช้าโอ้ยสี่โมงเช้าค่อยกำลังนอนอยู่ แล้วห้าโมงครึ่งห้าโมงเช้าเหรอ
แล้วแต่ครึ่งชั่วโมงคันหนึ่ง
ตีห้าหกโมง ครึ่งชั่วโมงออกคันหนึ่งครึ่งชั่วโมงคันหนึ่ง
คุณจะไปกี่โมงก็ได้
สี่โมงคันหนึ่ง
สี่โมงครึ่งคันหนึ่ง
ครับ
เออสี่โมง
ห้าโมงคันหนึ่งห้าโมงครึ่งอีกคันหนึ่งหกโมงคันหนึ่ง
หกโมงก็มีเหรอ
มี
ที่ห้าไปที่ห้าครึ่งจะ
อืม
ที่ห้าครึ่งคันหกโมงคันหนึ่งอ่ะหกโมงครึ่งคันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
มีทุกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
จนถึง
จนถึง
ถึงสามโมงเมื่อตอนเย็น
ถึงบ่ายสามสามโมง
ถึงสามโมง
อืมใช่งั้นหนูจะไปห้าโมงครึ่งแล้วก็ไปถึงที่นั่นกี่โมงคะ
รถวิ่งสองชั่วโมง
ไม่รู้ไม่ได้ไปวิ่งสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงครึ่ง
รถวิ่งสองชั่วโมง
อ๋องั้นก็โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องต้องต้องตื่นมาตีตีสี่ครึ่งอาบน้ำอะไรทำอะไรก็ออกมา
อ๋อหนูไม่อาบน้ำตอนเช้าค่ะหนู
รอที่ป้ายเลย
หนูขี้เกียจค่ะ
พาราไดซ์อยู่ไหน
ทางนู้นค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
เลมอนเนี่ย
เดมอน
เออ
มาแวะถามว่ามื้ออื่นเช้านะมีรถจักโมงสินะ เขาก็อธิบายใหญ่เลย <laughs> สี่โมง สี่โมงครึ่งน่ะตื่นมาอาบน้ำค่ะห้าโมง ห้าโมงอ่าสิบนาทีอ่ะลงมาถ่ายอยู่ทางว่าซั่นแล้วเขาสิและและและเขาสิมาฮับว่าซั่นเด้ <laughs> หรือว่าหรือบอกก็อ่าย่างมาพี่หรือบอกก็บอกโรงแรมเพิ่นมาส่งว่าซั่นแต่ว่าข่อยบอกว่าข่อยสิถ่ายอยู่อยู่นั่นเอาเนาะเขาเขาบอกว่ารถสีแดงเด้อสินะ ความน่าฮักของคนไทย เห็นเห็นย่างผ่านแบบเนี้ยใครเห็นก็แบบยิ้มใส่อื้ออื้ออื้อได้นี่นะทุกคนแบบอื้อน่าฮักแฮง ไม่มีอะไรจะโดดละ ย่างไปคนเดียว อีกจักน้อยคนแหละจึงฮอดมันกายเติบได้ทุกคน มันกายเติบ เส้นทางใหญ่แห่งสวัสดิ์เสวยสุด คนเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ ตอนนี้คือมาถึงห้องแล้วนะคะทุกคน พาทุกคนเข้าห้องค่ะเนื่องจากว่า <coughs> มาคนเดียวแล้วก็ กลางค่ำกลางคืนก็ไม่อยากออกไปไหนนะคะก็วันนี้ก็จะนอนนะคะทุกคน พักผ่อนนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ โอ้ย พักผ่อน นะคะ ก็ ที่กล้ามาคนเดียวเนี่ยค่ะก็เป็นเพราะว่าคนไทยนะน่าฮักเนาะแล้วก็ใจดีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็เฮ็ดให้เรารู้สึกว่ามาเทื่อใดก็รู้สึกว่าเป็นบ้านหลังที่สองหั้นนะทุกคนก็เลยว่า มัก มาไทยเนื่องจากว่า ประเทศเราติดกันเด้เนาะแล้วก็จะขอลาแล้ว อี พี หน้าว่าตัวก็อาจจะไปเชียงเชียงรายเนาะเป็นอะไรเราติดตาม อี พี ต่อไปเด้อมื้อนี้จะขอลาแล้วสบายดีรู้สึกว่าเหงาๆหน่อยนึงทุกคนอาจจะไปฮอดเชียงใหม่แล้วก็กลับเนาะอาจจะบ่ไปฮอดกรุงเทพ แต่ที่จริงตั้งใจมาเพื่อจะไปกรุงเทพได้คันถ้าคันถ้าเป็นแนวใดเราเป็นกำลังใจให้ตัวเด้อตัวอาจจะอาจจะรู้สึกแบบเหงาๆหน่อยนึงเนาะ อาจจะไปฮอดเชียงใหม่แล้วก็กลับก็เป็นยังไงก็ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ